สวัสดีครับ สวัสดีครับ พอแล้วพี่น้อง หลายแล้วบ่ได้โฆษณาเลยครับผม เราไม่ได้โฆษณาให้เขานะครับผม นี่คือสินค้าของเราวันนี้นะครับ เอากระป๋องเบียร์ครับ จะเอากระป๋องเบียร์ไปขายครับผม เหยียบแบนๆก่อนครับ เราจะเหยียบแบนๆก่อน นี่ได้ถุงใหญ่หนึ่งนะครับ ถ้าบ่เหยียบแบนมันสิหลายโพดครับ ถุงเรา เราเอามอไซค์ไปเนาะ ถ้าเอามอไซค์ไปนะครับ รถไฟฟ้าไป ใส่ไปบ่ได้ครับผม เหยียบแบนๆครับ ใส่รองเท้าก่อน ใส่รองเท้าก่อนนะครับ บ่ใส่รองเท้าบ่ได้พี่น้อง มันสิบาดตีน ใส่รองเท้าก่อนนะครับ ต้องเหยียบแบนๆก่อนครับ มื้อนี้เฮาไปขายมันสิได้จักบาทครับผม ไม่รู้จะได้กี่บาท มีบ่ในนี่ โอ้ ในนี่ก็มีครับ เหยียบครับผม เหยียบกระป๋อง ป๋องเบียร์พี่น้อง กระป๋องเบียร์จะเอาไปขายนี่เองนะครับ เสียจักบาทแต่พ่อ 150 บาทบ่เนี่ยเบิดนี่ น้องเขากินนะครับ เราเป็นคนเอาไปขาย น้องเขากินเลยว่าเขาเป็นคนเอาไปขายกัน เหยียบก่อนพี่น้อง เหยียบแล้วก็จะเอาใส่ถุงครับ เอาใส่ถุงใหม่ครับ จะได้พื้นที่สิได้น้อยๆเนาะ เหยียบมันเป็นแบนประมาณนี้ครับผม วันนี้วันหยุดเราก็เลยจะเอาไปขายวันเสาร์นะครับ เพราะว่าเขาเปิดวันเสาร์เขาเปิดอยู่นะครับ วันอาทิตย์เขาไม่เปิดนะครับ ใกล้จะแล้วแล้วพี่น้อง ใกล้จะแล้วแล้ว <laughs> ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ น่าจะได้ไปขายแล้ว เหยียบกระป๋องครับ เหยียบกระป๋อง ได้ถึง 100 ไหมเนี่ย ดูว่าจะได้ถึง 100 บาทไหมครับ เรามาลุ้นกันนะครับว่าเราจะไปขายได้ถึง 100 ไหม เรามาลุ้นกันครับ ในเมื่อบ่มีโอครับ หาของห้างไปขายครับพี่น้อง โอบ่มีก็เอาของห้าง ของห้างไปขายครับ พอได้ค่ากับข้าว พอได้ซื้อกับข้าวกิน เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าเราจะ ได้กี่บาทนะครับ
ขึ้นรถไปครับ
เราก็ไปขายกันครับผม มาลุ้นกันครับ จะไปลุ้นกันครับผมว่าจะได้หลายจักบาท ใส่รถเรียบร้อยแล้วครับผม ตอนนี้เราใส่รถเรียบร้อยแล้วนะครับ รถประจำกายของเรานะครับผม มาลุ้นกันครับว่า สิขายได้จักบาทครับ เรามาลุ้นกันครับ มาเราไปเลยครับผม ไปขายกันครับผม ไปพี่น้อง เราไปขายกัน ขายกระป๋องครับ รถกู้ชีพเขาครับผม ไกลพอสมควรนะครับผม วันนี้อากาศมีแดดครับ ลมไม่แรงเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าอากาศหนาว 15 องศาครับ เราไปขายกระป๋องกัน มาลุ้นพี่น้องลุ้น ได้พอร้อยวะเนี่ย <laughs> ได้ถึง 100 ไหมนะครับผม นะครับ เดี๋ยว ไกลพอสมควรนะครับ ประมาณ 2 กิโลนะครับผม 2 กิโล 3 กิโลนะครับ เรามาลุ้นกันครับว่าเราจะได้กี่บาทนะครับผม ติดตามตอนต่อไปครับ เรามาถึงแล้วนะครับ มาถึงแล้ว มาถึงแล้ว จะได้กี่บาท ถึงที่ทำงานแล้ว ขายแล้ว
ไปเถอะ ดีไหม
铁罐，抓了拍铁，哎，海风，海风，装在海风。
ก่อนนะ ดูกันนะครับว่าจะได้เท่าไหร่ ได้เท่าไหร่ครับ เก็บนะครับผม วิธีขายไม่ต้องอายนะครับผม มาขายไม่ต้องอายนะครับ ไม่ต้องอาย ไม่ต้องอาย นี่ครับ เยอะแยะเลยนะครับผม ให้เขาเทเอาเองนะครับ เรามาลุ้นกันว่าจะได้เท่าไหร่นะครับผม ลุ้นกันไปรับตังค์ครับ อาลูมิกวน
啊？
ก่อนนะ
铝罐了。这个铝罐而已哦，181。好，谢谢。
谢谢。
是啊。
ได้ 181 บาทนะครับผม ได้ 181 บาทพี่น้อง ค่ากับข้าวครับ พอได้ค่ากับข้าวครับ นี่ครับ มาก็ขายอย่างนี้ประมาณนี้แหละครับผม นี่ร้านรับซื้อนะครับ ซื้อทุกอย่างนะครับผม ร้านรับซื้อ เราไม่ต้องอายนะครับ เราไม่ต้องอายนะครับ มีแล้วก็มาขายนะครับ อันนี้เราก็เพาะของเรา กระป๋องเบียร์ของเราเองนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผม ขอบคุณมากๆ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ สวัสดีครับผม